Quest Syndicate นะคะ มันจะมีหลาย stage แล้วก็มันจะเป็นลักษณะของ quest เนื้อเรื่อง และนานๆมาทีไม่ได้มาเป็นรายสัปดาห์นะคะทรายจึงจะเอามารวบไว้ในคลิปเดียวแล้วกันนะคะ อันแรกนี้ Win the Arcade Game in Frenzy Fields or Slappy Shores เพื่อนๆจะต้องมาเล่นตู้เกมให้ชนะนะคะ ตู้เกมที่เราจะทำใน quest แรกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 2 เมืองคือเมือง Frenzy Fields หรือว่า Slappy Shore ไปเมืองไหนก็ได้กดที่ Quest เนี่ยนะคะ มันจะบอกตำแหน่งของตู้เกมเลย ตู้เกม Arcade ใน Frenzy Fields จะอยู่ที่โรงนาใหญ่ วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากนะคะ ไปกด Interact ที่ตู้ แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์หน้าจอขึ้นมาให้เราทำการ move วงกลมเนี่ยหลบบล็อกสี่เหลี่ยมให้สามารถไปยังตัว X ได้ วิธีการบังคับก็ซ้ายขวาขึ้นบนแค่นั้นเองค่ะ อยากให้วงกลมไปทางไหนก็กดคลิกที่สัญลักษณ์ที่อยู่บนหน้าจอนะคะ กดที่คลิกที่เป็นลูกศรนะคะ ไม่ใช่คลิกบนแป้นนะ ต้องเป็นการควบคุมผ่านหน้าจอนะคะ ทรายต้องขออภัยสำหรับอันแรกที่ทรายไม่มีรูปให้นะคะ เพราะว่าทรายดันทำตอนไลฟ์ไปแล้วก็คิดว่ามันเป็นตู้อะไรเล่นขำๆนะคะ ที่ไหนได้มันเป็น quest นะ อดทำให้เพื่อนๆดูเลย แต่ว่าไม่ยากค่ะ ดูหน้าจอก็น่าจะเข้าใจกันทุกคน Drive a Rogue Bike at Drift Ridge, Fallow Field and Neon Bay Bridge เพื่อนๆจะต้องขับมอเตอร์ไซค์ Rogue Bike ไปยัง 3 สถานที่นี้ เวลาที่เพื่อนๆคลิกไปที่ชื่อ Quest นะคะ แล้วก็มันจะปรากฏสถานที่ที่เราต้องไปเนี่ย เป็นแบบติดดาวไว้เลยบนแผนที่นะคะ ทำง่ายมาก แต่เพื่อนๆสามารถขึ้นไปทางด้านบนของเมืองเมกาซิตี้หรือว่าปั๊มน้ำมันอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเอามอเตอร์ไซค์ที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนสนามแข่งเล็กๆนะคะ มีทั้งรถ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีของให้ฟาร์มด้วย เวลามาแล้วเนี่ยแนะนำให้มาที่ถัง slurp ใหญ่นี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ทุบ จากนั้นเราจะมีเกราะเต็มเสร็จแล้วจะเก็บน้ำมันก็ได้นะคะ หรือไม่เก็บก็ได้ค่ะ แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้เลย 3 สถานที่นี้ก็คืออันไหนก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ต้องไปทุกอันนะคะ พอไปอันนึงแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น 1/3 ไปอันที่2ก็ 2/3 ทรายขออภัยสำหรับการที่ไม่สามารถ อัดคลิปตอนที่เล่นได้นะคะ เพราะว่าไอ้ quest เนี้ยทรายดันแบบเหมือนกับขับไปแล้วก็ไปเจอพอดี แล้วตอนนั้นทรายไลฟ์อยู่ทำให้ quest 1 quest 2เนี่ยทรายคือพลาดไปเลยค่ะ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกดที่ชื่อ quest นะคะ มันจะมีสถานที่บอกมาไว้เลยค่ะ แล้วก็พอกดชื่อ quest แล้วดูที่ขวาล่างนะคะ มันจะมีคำว่า track quest ถ้าเกิดว่ากด track ไปแล้วเนี่ย มันจะโชว์ให้เด่นๆบนแผนที่เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ Shoot targets with SMG or assault rifle while on grind rail เพื่อนๆจะต้องทำการยิงเป้านะคะด้วยปืน SMG หรือว่าปืนไรเฟิลโดยที่เรานะคะจะต้องอยู่บนราง เป้าเนี่ยมันอยู่ที่เมืองเมกาซิตี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะไปเมืองนี้กันก่อนไปก็หาอาวุธไว้ก่อนหรือจะลงที่เมืองเมกาซิตี้เราก็ไปหาเลยก็ได้ค่ะ พอดีของทรายเนี่ยไปลงที่เมืองอื่นนะคะ ดังนั้นก็จะทำการเข้าเมืองเมกาซิตี้ไปแล้วกัน ถ้าเรากด Mark Quest ไว้หรือว่ากด Track Quest ไว้นะคะ เวลาเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นเด่นๆชัดๆเลยค่ะ กดเด้งอันนี้อีกทีแล้วก็ไปขึ้นรางได้เลย ดูที่แผนที่นะคะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจอันเล็กๆขึ้นมา มาถึงแล้วเพื่อนๆสามารถถือปืนรอได้เลยค่ะ ช่วงที่เราทำการยิงปืนนะคะ ความเร็วในการที่อยู่บนรางเคลื่อนที่เนี่ยมันจะลดลง แล้วก็ยิงไม่ได้ง่ายมากนักนะคะ มันจะแบบสั่นๆแบบโยกๆนิดนึง แต่ว่าก็เป้าใหญ่ค่ะ ไม่ต้องยิงเยอะ 3 อันเท่านั้น Win the Arcade Game in Lonely Labs เพื่อนๆจะต้องไปเล่นเกมตู้ให้ชนะ คราวนี้เราจะไปที่เมือง Lonely Lab แล้วก็ทรายมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้อัดทันแล้วค่ะ ก็มาที่อาคารเล็กๆ โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวอันนี้นะคะ เวลาเราเข้ามาใกล้แล้วเนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกเลยนะคะ เอาละปิดประตูก่อนนะคะ กดคุยที่ตู้ ทีนี้ก็จะเห็นว่าเราจะต้องย้ายวงกลมสีเขียวนะคะ ฉันก็ขยับซ้าย ลง ซ้าย ลง ซ้าย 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 แล้วก็ขึ้นขึ้น จากนั้นก็ขวานะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ง่ายมากๆ Restore Data Receiver เราจะต้องไปเก็บที่เก็บข้อมูลนะคะ มันจะมีอยู่ 3 จุดในแมป ไปที่ไหนก็ได้ แต่ซายจะไปที่กลางๆหน่อยแล้วกัน มันน่าจะง่ายกว่า หายานพาหนะไปแล้วก็ไปตามจุดได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่ารถมันปรับให้แบบความง่ายขึ้นหรือเปล่า แต่ทรายขับมาแล้วแบบรู้สึกว่ามันยากขึ้นอะนะ อันนี้ค่ะหน้าตากด interact ทีเดียวก็ผ่านแล้วค่ะ เราจะต้องไปเก็บทั้งหมด 2 อันจาก 3 ที่นะคะ อันไหนก็ได้ค่ะ พอเก็บไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกอยู่ 2 อัน ทรายก็จะไปอันที่ใกล้ๆแล้วกันนะ ทุลักทุเลสุดๆนะคะ สำหรับการขับรถที่มีล้อนะคะ ไม่มีล้อก็ทุลักทุเลเหมือนกันค่ะ เอาล่ะ อันที่ 2 interact เสร็จผ่านเลยค่ะ Search a computer for evidence of tampering เราจะต้องไปกดค้นหาที่คอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อจะเอาหลักฐาน ทีนี้มันมี 2 จุด ไปจุดไหนก็ได้ที่ใกล้เพื่อนๆนะคะ ก็ตามภาพทรายก็จะไปที่ด้านล่างแล้วกัน เพราะว่ามันใกล้สุดจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแลนด์มาร์คเล็กๆที่มี NPC อยู่ 1 ตัว แล้วก็ต้องเข้าไปในห้องนี้นะคะ กดที่คอมพิวเตอร์นี้แล้วเพื่อนๆก็เลือกหัวข้อไหนก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะทรายไปเลือกเป็น Oppo อะค่ะ ที่เป็นอันแรก แล้วก็กดไฟล์ กด close all file คือไม่รู้ว่ามันไปต้องสิ้นสุดกดตรงไหน ลองกดมั่วๆไปก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะ stage สุดท้ายแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะได้ XP แล้วก็ banner นะ เราจะต้องไปรายงานกับ Evie หรือ Thunder ก็ได้นะคะทรายไปหาน้อง Evie เพราะว่าใกล้สุดค่ะ ประมาณไม่ถึง 500 เมตรเลยค่ะ จากจุดที่ทรายมาหาหลักฐานอันเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปด้านบนเนี่ยก็น่าจะใกล้กับ Thunder กว่าทรายคิดว่ามันคงออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้สุดท้ายไม่มีอะไรมากเพียงแค่เราเข้าไปคุยกับ NPC แต่เวลาขับรถไปต้องระวังนะคะ อย่าให้รถไปชน กดคุยแล้วก็เลือกจุดๆๆ เท่านี้ก็จะผ่าน quest ค่ะ ได้ทั้ง XP แล้วก็ได้ทั้งของ แล้วก็รออีกประมาณ 20 กว่าวันนะคะ quest มันจะเข้าใหม่ค่ะ